เออ ชี้ทางนี่ มันไม่ใช่เรื่องยากแต่คนที่มันลำบากคือมันมันมีเศษกรรมเยอะ มันมีอวิชชาเยอะ อวิชชามันครอบไง อืมมองเห็นอวิชชาไหมล่ะ คือความไม่รู้น่ะนะ เราต้องตีทุกอย่างออกโอ้โหมันจิ๊บจิ๊บเองก็บอกเลยจิ๊บจิ๊บเอง อืมตอนเราไม่รู้เนี่ยมึนตึ๊บ พอรู้แล้ว เออไม่ต้องศึกษาอะไรเลยไม่ต้องดูอะไรไม่ต้องอะไรเลย ยิ่งไม่รู้ยิ่งดีเออ ยิ่งไม่รู้มากยิ่งดี อืมเพราะเราไม่อยาก ไม่อยากให้คนสรรเสริญเยินยอไม่อยากอะไรทั้งสิ้น เออสุดท้ายคือว่างอ่ะ ลาภยศสรรเสริญมันไม่มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ เออ สุขทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการไม่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องมานั่ง กังวลกับมัน มองออกไหม เราไม่ต้องการคนชมไม่ต้องการคนเอาใจไม่ต้องการอะไรเออ แล้วมันอะไรจะมันพิเศษขนาดคิดดูคิดดูสิมันก็ก็ไม่จำเป็นต้องรู้อะไรเลยอ่ะ เออ นี่ที่ที่มาทำนี่ที่ทำนึง ก็เพื่อแค่สอนเฉยๆนะ แค่พาพวกเราทำเฉยๆนะไอ้ที่มานั่งอุปโลกมานั่งโน่นนั่งนี่ เออ แต่โดยปกติถ้าไม่มีหน้าที่จริงๆโอ้ย โอ้ยมันมาอยู่ด้วยหรอกเนี่ย นู่นอยู่บนยอดเขานู่น หากินไม้หากินผลหมากรากไม้เหมือนลิง โคตรสบายเลย เอาอายุสักพันสองพันปีนั่นเล่น <laughs> อยู่กับเทพเทวดาน่ะอันนั้นคือ จิตมันบอกโคตรสบายอ่ะมองออกไหม แต่นี่มันต้องมาทำหน้าที่ไงมันโลกมันวุ่นวายอ่ะเราต้องดึงทำกลับมาไงที่เนี้ย มันก็เลยต้องอืมต้องทำอ่ะ เออมันต้องทำอ่ะ มันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำ
เหนื่อยไหมคะ
นะ
ทำแล้วเหนื่อยไหมเห็นทำงานทั้งวัน
จริงๆทำมันไม่ได้เหนื่อยนะ ทำงานมันสนุกมันเพลิน มันเพลินเพลินเพราะอะไรเอ้าเราเห็นอะไรที่มันต่อเนื่องเรื่อยไง ขนาดไม่เห็นขนาดแมคโครเสียเรายังเอออันนี้เอ้ามันก็เข้าใจเข้าใจแมคโครอีกใช่ไหม <laughs> มองออกไหมเอออ๋อเราใส่น้ำมันขนาดนี้มันเป็นอย่างนี้เราทำอย่างนี้เป็นอย่างนี้อ้าว มันก็สนุกกับมันอ่ะ <laughs> เข้าใจจุดนะ มัน เนี่ยแม้แม้แต่วันนี้ที่ไม้หักโอ้มันก็อืมของมัน เพราะเราลืมกันใช่ไหมเออ <laughs> ด้านโน้นด้านโน้นกันที่ดีเนี่ยด้านนี้เอานั่นเอามันหักเออมันหักก็ทำใหม่
คือมองว่าเป็นธรรมะไปหมดเลย
ฮะ
มองทุกอย่างเป็นธรรมะหมดเลย ที่ถึงทำให้หลวงพ่อ
อ๋อเรา เราเข้าใจธรรมะอยู่แล้วไงเออ
เข้าใจมันก็เลยหลวงพ่อเข้าใจมันก็เลยไม่ทุกข์กับมัน
เข้าใจมันเออ เอามันก็ไม่มีอะไรที่ไปนั่งทุกข์มา เอามันพังเราก็ทำใหม่ไง เออมันก็ทำใหม่เนี่ยเออเราก็ทำให้มัน นั่นกว่าเดิมทีนี้เราก็ใส่ไม้ที่มันแข็งกว่าที่เราทำตอนนั้นคือเอาไม้เก่า ไม้เก่าเพื่ออะไรที่จะเก็บมัน เพื่อให้ใช้ประโยชน์สูงสุดมัน เนี่ยมันก็ แต่ถ้าเราเอาไม้ค้ำไม่สักหน่อยมันก็แต่นี่เรานึกว่าค้ำด้านโน้นแล้วด้านนี้มันก็แค่เอาวางวางไงเอาสอบใส่แล้ววางวางที่ไหนได้ แมคโครมันแตะนิดเดียวปั้ง <laughs> ดินมันใส่ มันมีนั่นด้วย เราล็อกเชือกไว้แล้วล่ะทีนี้เชือกมันขาด เชือกมดเชือกเก่า เข้าใจไหมคือเก่าทั้งหมดอะไรนั่นน่ะ เชือกก็เก่าไม้ก็เก่า <laughs> มันจะขาดอยู่แล้วไง
คนก็เก่า
เออคนก็เก่า <laughs> รถก็เก่าเออ
จะบอกว่าคนจะบอกว่าคนก็แก่
เข้าใจไหมล่ะเออ เออ คือ <laughs> ใส่ใส่มันก็ป๊อกเออก็เออทีนี้เราก็อืมเดี๋ยวเอาไม้ ไม้ที่เราตัดตัดไว้อะ ที่ตัดไว้แล้วก็เอามาทำ เสริมให้มันแข็งขึ้นนะ ก็มันจะมาตรฐานเพราะว่าเขาต้องการให้ใหญ่กว่าเดิม <laughs> ตอนนี้คือใหญ่กว่าเก่าอันนั้นมันแคบไปเอาใหญ่กว่าเดิมอีก <laughs> อ่าเห็นไหม เออบอกแล้วเล็กมันทำไม่ได้ไม่ไปต้องใหญ่ขึ้นเออใหญ่ขึ้นแล้วเรียบร้อยทีนี้ <laughs> เข้าใจไหมเหมือนตอนเนี้ย ทำเล็กๆมันไม่ได้อ่ะ ถ้าทำใหญ่เออมัน ไปนั่นเห็นไหม อะไรก็แล้วแต่ถ้าใหญ่ต้องใหญ่ <laughs> เนี่ยมองจริงๆนะถ้าถ้าคิดทำเล็กๆขนาดที่พุทธภาวนานี่ว่าจะทำแค่นี้ มันไม่ไปอ่ะ ทำอะไรก็ไม่ได้ต้องเทเสาต้องสามครั้งอ่ะ <laughs> พุทธภาวนาเห็นไหม ตอนแรกเอาเสามาตั้งเฉยๆอันนี้ไม่ใส่หน้าแปดอีก ใส่หน้าแปดไม่ได้ใส่หน้าสิบสองอีก <laughs> หุ้มหุ้มหุ้มเสาสามต้นน่ะ <laughs> โอ้ที่พุทธภาวนาเนี่ยเขา ท่านพินิจถึงบอกไม่ไหวพังแน่ๆ <laughs> ป่านนี้ยังไม่พังเลย ไม่มีรอยร้าวด้วย เห็นยัง เออโอ้เมื่อก่อนเนี่ยนั่นที่ไหนล่ะโอนเอ็นโอนเอ็นอย่างเงี้ย <laughs> เออก็คือเราทำกับมือ <laughs> เข้าใจทำกับมือไหม เออมันก็อยู่ได้ ปกติมันพังไปหมดแล้วล่ะพายุเข้าไม่รู้เท่าไหร่ <laughs> ขนาดขนาดน้ำท่วมปีนั่นน่ะที่เอา โอ้ยน้ำไอ้ตามรูนี่น้ำจุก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 ลงไปข้างล่างเลยแสดงว่าข้างล่างเป็นโพรง มองมองเข้าใจป่ะ ไอ้ไอ้ไอ้รูไอ้กระเบื้องเนี่ย <laughs> น้ำไหลปุ๊บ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 ลงไปข้างล่าง <laughs> ขนาดพื้นนะพื้นที่เราเทนะน้ำที่มันมีรูนิดเดียวมันไหลปุ๊บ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 ลงไป แสดงว่าข้างล่างนั้นเป็นรู เข้าใจอ่ะ เออมันเป็นถ้ำเนี่ย นี่ที่ ที่คลองอ่ะโอ้เอาไม้สอดเข้าไปยังเป็น สดไม้ยังไม่ยังไม่เจอดินเลย เออเทคานอ่ะ เออแสดงว่าข้างล่างมันเป็นถ้ำเหมือนไอ้เหมือนไอ้ คำชะโนดอ่ะ อาจจะเป็นเหมือนคำชะโนดก็ได้ ไอ้เจดีย์หลังนั้นอ่ะไอ้ศาลาหลังนั้นอ่ะ อืม นั่นแหละถึงบอกโอ้ย ของเรามันทำเล็กไม่ได้ ถ้าเราทำใหญ่ๆเออมันมันอยู่ได้ ไม่รู้ดิที่ไหนๆก็คนไม่มีที่ไหนก็ทำไมต้องทำใหญ่โต เห็นไหมมันก็ต้องทำใหญ่อ่ะ นี่ก็ว่าจะทำแค่เพิงหมาแงน มันก็ออกมาอย่างเงี้ย ที่จริงว่าจะทำแค่เพิงหมาแงนมาแค่นี้นั่นนี่ มันก็ก็กลับมาถึงขนาดนี้ เออ แล้วไอ้เขา เจ้าภาพโด่งเขาก็มาต่อไม้ต่อเหล็กอีก นั่นแหละดอกเล็กไม่ได้ นี่เห็นไหมเนี่ยถ้าเราทำเล็กนี่ก็ไม่ไปนะถ้าใหญ่แล้วขึ้นทันทีนะเนี่ยไอ้เนี่ยที่ไอ้เสาซากลากอยู่เนี่ย ถ้าใหญ่กว่านี้ไปทันทีน่ะนี่มันเล็กไป ถ้าใหญ่กว่านี้เดี๋ยวไป มันถึงได้อยู่งี้ไง เข้าใจนะ อ่าน่ะเจดีย์ก็เหมือนกันมันต้องใหญ่กว่านี้ถ้าใหญ่กว่านี้ละปึ๊บทันทีละ คอยดู เห็นอย่างที่ที่สระนั่นแต่ตอนแรกแคบๆใช่ไหม มันก็เออไม่ได้อีกขาดเลยไหม ต้องใหญ่กว่านั้นเนี่ยยัง ที่นี่ ก็ไปเอาขุดไม่อีกขุดขุดขุดไปเอา ก็เลยต้อง เออตามสภาพมันนั่นแหละ เห็นยัง บอกโอ้ทำอะไรเล็กๆไม่ได้เลย เล็กไม่ได้ใหญ่ๆอะใช่ ถ้าใหญ่ๆแล้วโอเคมันมันคล่องตัวมันไปเรื่อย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  อืม นั่นแหละ แต่ถ้านะถ้าถ้าถ้าเราฝึกกรรมฐานน่ะนะ คือเราจะไปฟังใครมาก หลักหลักหลักในการปฏิบัติการเพียรน่ะ อืมเราอยู่กับลมหายใจของเรานี่แหละเราเชื่อพระเจ้าเป็นหลัก ทำให้มากซึ่งลมหายใจเดี๋ยวสติปัฏฐานสี่เกิดเอง มองไหม นะแล้วก็อยู่สติปัฏฐานสี่มากเดี๋ยวโพชฌงค์เจ็ดก็เกิดเอง อยู่โพชฌงค์เจ็ดมากปัญญาวิมุตติเกิดเอง มองแค่นี้มองให้อยู่ตามธรรมของพระเจ้าบอก ทำให้มากเจริญให้มาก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 เข้าเพียรให้มากเข้ากับตรงเนี้ย นั่นแหละ เกิดแล้วก็ดูมันเฉยๆดูมันเฉยๆอย่าไปใส่ใจว่ามันจะอยู่เมื่อมันจะไป เกิดอ๋อเกิดเออ แค่นั้นแล้วก็ปล่อยมันปล่อยมัน อืม แล้วมันจะแสดงอะไรมันจะเป็นไงก็ดูมัน ดูมันจบก็อืมปล่อยมัน อย่าไปอยากได้ต่ออย่าอย่าไปขัดใจอย่าไปอะไรมัน อย่าอยากให้มันเลิกอยากให้มันเป็นโน่นอยากให้มันเป็นนี่ไม่มีคำว่าอยากหรือไม่อยาก คือเราตั้งจิตของเราไม่มีอยากหรือไม่อยาก เป็นผู้รู้ แล้วตื่นดูมัน เพื่อจิตเบิกบานแล้วมันจะเบิกบานของมันเอง มองเห็นไหมตรงเนี้ย อย่าได้ไปสงสัยอะไรมัน ดูมันเฉยๆ เพราะเดี๋ยวมันก็จากไป ทำแค่นี้ แล้วอย่าไปติดใจว่ามันเป็นอะไรแล้วมันจะยังไง คนที่มีปัญหาเพราะว่ารู้แล้วกูอยากพูดต่อ กูอยากบอกคนอื่น เข้าใจว่าตอนนี้ตัณหาตอนนี้กูอยากสอนคนอื่น อืม <laughs> กูอยากอวดคนอื่น นี่คือปัญหา อืม มันโดนหลอกได้ แล้วอยากได้โน่นอยากได้หวยอยากได้รวย โอ้เยอะแยะไปหมดเลยทีเนี้ย ตัณหามันครอบ อืม ถ้าเราหวังนิพพานนะจบเลย จบเลย ดูมันเฉยๆ ยิ่งยิ่งเราใช้กรรมในรอบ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 มาปุ๊บทันทีแหละ นะเอาให้มันรู้แจ้งให้มันเห็นจริง ตามสภาวะธรรมที่มันเกิดดับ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  นี่ไงพ่อถึงบอกพวกเราโอ้ ถ้าเราดูจริงๆอ่ะจิตวิญญาณจะหมุนเวียนของเราอย่างเงี้ย ถ้าเราทรงไว้ซึ่งพรหมพรหมก็อยู่กับเรานานขึ้น เข้าใจจุดอารมณ์ฌานไหมล่ะ ที่มันสงบเย็นสบายอย่างเงี้ย นั่นแหละคืออารมณ์ของพรหม อืม <laughs> ถ้าเราจิตเราดีอยู่ตลอดเออถือว่าอืมนั่นแหละเทพอยู่กับเรา เราก็เป็นเทพ มองแค่นี้ ถ้าเราโกรธอยู่ตลอดนะสัตว์นรกละอะไรเงี้ย อยากได้ตลอดก็เปรตนั่นแหละอย่างเงี้ย เข้าใจจุดไหมที่ ที่ให้เห็นวิญญาณที่มันอยู่กับเราอะ ตอนนี้เรา เราเป็นอะไรอยู่ เรา อยู่ในธรรมะของใครของอะไร ธรรมะใด อืม ธรรมะนี่เนี่ยพวกพวกเราดูให้ดีนะที่บอกที่พ่อบอกว่าจิตวิญญาณแต่ละดวงก็มีธรรมะไง มีหน้าที่ของเขาไง